รถนะคะที่อยู่บริเวณข้างหลังเวทีนะคะณเวลานี้ด้วยค่ะ
หรือร้องรำทำเพลงร่วมกันในช่วงระหว่างการประดับหรือตกแต่งดอกไม้ สี่ ชาวบ้าน ผู้ชาย ร่วมกันเคลื่อนย้ายต้นดอกไม้ โดยวิธีการแบกหามออกการประดับดอกไม้เข้ากับต้นดอกไม้ โดยจะ มีการ เล่นสาดน้ำ ห้า พิธีแห่ต้นดอกไม้ โดยแห่รอบพระอุโบสถ จากซ้ายไปขวาจำนวนสามรอบ ตามแบบอย่างงานประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา
เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นเทศกาลที่สำคัญ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ ผมคิดว่าทุกคนรอคอยไม่ได้เชิญชวน ชาว นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมาร่วม แต่ครั้งทนมีแต่นักท่องเที่ยวที่อยากจะชื่นชม
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับประธานสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอะ
คนไปก่อน